สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่กับผมนายพรัญยูนนทลุนเจ้าหน้าที่บริหารด้านการขายของบริษัทไทยเครนคิทจำกัดนะครับผม ในส่วนของวันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆมีสินค้าดีๆของทางบริษัทไทยเครนคิทเองเนี่ยมาแนะนำเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะขอแนะนำในส่วนของตัวรอกสลิงไฟฟ้า ยี่สิบ ตันนะครับผม สำหรับนะครับสินค้าตัวนี้นะครับผมรอกสลิงไฟฟ้า ยี่สิบ ตันนะครับ วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยผมจะมาแนะนำในส่วนของสเปคเลยให้ทางทุกๆท่านได้รู้จักว่าไอ้สเปคของรอกรุ่นนี้นี่ครับมันดียังไงนะครับผมสเปคตัวเนี้ย มันสู้กับทางรอกของทางยุโรปได้ไหมนะครับผม ถ้าดูเท่าที่เห็นตอนนี้ครับดูด้วยตาเปล่านะครับรอกของเราเนี่ยก็คือ จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวฮุกจะมีขนาดใหญ่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์หรือว่าตัวเกียร์นะครับจะแยกอิสระนะครับมอเตอร์อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับผมส่วนตัวเกียร์เนี่ยจะอยู่อีกด้านหนึ่งแล้วก็เบรกเนี่ยจะจับอยู่ที่หัวเกียร์นะครับผมทำให้ระยะการเบรกเนี่ย แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้ สำหรับต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปชมในส่วนของสเปคนะครับว่าสเปคของตัวรอกเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นสลิงนะครับความเร็วในการยกหรือว่าการวิ่งซ้ายขวาต่างๆเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม ครับผม เรามาดูสเปคนะครับผมของรอกสลิง ยี่สิบ ตัน ของยี่ห้อKUKDONGกันเลยนะครับ ประเทศผู้ผลิตนะครับผมก็จะเป็นประเทศเกาหลีใต้นะครับ รหัสสินค้าก็คือ เค ดี ดับเบิลยู ดี ซี นะครับ ยี่สิบ ที ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบ ตัน สิบสอง แอล ก็คือยกสูงได้ สิบสอง เมตร เอส เอส ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่น High ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นขึ้นลงหรือซ้ายขวา น้ำหนักยกที่ปลอดภัยอยู่ที่ ยี่สิบ ตัน test load อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนมาตรฐานรอกของเราก็คือ เอ็ม ห้า ส่วนกรุ๊ป อี เอ็ม ก็จะเป็น สอง เอ็ม ก็คือเป็นกรุ๊ปของ Heavy Duty ระยะยกสูงอยู่ที่ สิบสอง เมตร ส่วนความเร็วในการยกขึ้นลง สามจุดห้า เมตรต่อนาที speed ช้าอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า เมตรต่อนาที ตัวนี้นะครับข้อดีก็คือสังเกตดีๆนะครับ speed ช้าตัวนี้ก็คือจะช้ามากกว่า speed เร็วถึง สิบ เท่านะครับ ตัวนี้จะทำให้การยกสินค้าใน speed ช้าเนี่ยค่อนข้างนิ่มนวลนะครับผมเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการยกสินค้า ที่ต้องการใช้ความนิ่มนวลอย่างมากนะครับ ส่วนต่อมาขนาดมอเตอร์ยกขึ้นลงนะครับผมอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับผมตัวนี้มี แปด pole นะครับผมส่วน speed ช้าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลวัตต์ตัวนี้ก็ แปด pole เหมือนกัน กระแสไฟการทำงานตรงนี้ก็คืออ่ากินไฟอยู่ที่ สามสิบห้า แอมป์ speed เร็วนะครับผมส่วน speed ช้าอยู่ที่ สี่ แอมป์ระบบมอเตอร์ขึ้นลงและซ้ายขวานะครับผมก็ขึ้นลงจะเป็น squirrel cage นะครับผมแล้วก็ซ้ายขวาจะเป็น cylindrical rotor นะโครงสร้างรอกก็เป็นคานคู่ก็คือวิ่งอยู่บน girder นั่นเอง ต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของค่าอุณหภูมิความร้อนสูงสุดนะครับที่ใช้งานได้เป็นปกติ ตัวนี้เราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ลบยี่สิบองศาจนถึงบวกสี่สิบองศาเลยทีเดียวนะครับผมฉนวนขดลวดมอเตอร์นะครับผมก็คือมอเตอร์ของเราเป็น class F แล้วก็อาบน้ำยาที่ฉนวนมอเตอร์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าองศาถือว่าถือว่าทนความร้อนได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ค่าป้องกันน้ำและฝุ่นของเราเป็น ไอ พี ห้าสิบห้า นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอ่าขนาดของสลิงนะครับผมและอัตราทดของสลิง ตัวขนาดของสลิงของรอกยี่ห้อ KUKDONG ของเราเนี่ยจะมีสลิงค่อนข้างใหญ่นะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่ มิล และก็อัตราทดอยู่ที่ สี่ต่อสอง ก็คือทดอยู่ที่ สี่ เท่านะครับ สี่ทบนั่นเอง แล้วก็ชนิดของสลิงก็เป็น หกคูณสามสิบเจ็ด ไอ ดับเบิลยู อาร์ ซี ตัวชนิดของสลิงอะครับผมสลิงของเราอะครับตรงแกนของตัวสลิงนะครับ แกนกลางตัวนี้ของเราจะเป็นเป็นลวดนะครับ ผมเป็นไส้เหล็กนะครับ ตัวนี้ทำให้อ่ามีความแข็งแรงนะครับ ทนทานในการยกสินค้าก็คือทนแรงดึงได้ดี ต่อมาระบบป้องกันรอกขึ้นสุดก็ของเราจะมีสอง step นะครับผม step แรกก็คือจะเป็น upper limit ก็คือตัวตะขอขึ้นไปชนตัว upper ด้านล่างนะครับผม step ที่สองก็จะเป็นตัดที่ power ก็คือที่ตู้ control เลยนะครับ ระบบเบรกของเราจะเป็น double disc อ่า double ดี ซี นะครับ magnetic disc brake นะครับผม ตัวห้องเกียร์ก็เป็นห้องเกียร์ที่แช่อยู่ในอ่างน้ำมันนะครับผม ตัวนี้ทำให้ตัวเกียร์เนี่ยมันระบายความร้อนได้ดี และก็ตัวน้ำมันเนี่ยสามารถเปลี่ยนถ่ายได้นะครับทำให้อายุการใช้งานของตัวเกียร์เนี่ยมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างยาวนานมากยิ่งขึ้น ระบบทด หรือตัวเกียร์นั่นเองก็คือตัวนี้ก็คือระบบของเกียร์ก็คือเป็น planetary gear นะครับ ส่วนระบบป้องกันยกเกินพิกัดก็ของเรามี Electronic Load Limiter ให้นะครับ มาดูที่ความเร็วในการเคลื่อนที่ซ้ายขวาอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรต่อนาทีนะครับ speed ที่สองก็คือ เริ่มตั้งแต่ สอง เมตรต่อนาทีก็คือเป็น Inverter Control นะครับผมสามารถตั้งได้นะครับ ส่วน ขนาดมอเตอร์ซ้ายขวาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ แล้วก็เป็น สี่ pole มอเตอร์นะครับ กระแสไฟ ก็คือกินไฟอยู่ที่ สามจุดห้า แอมป์ ระบบป้องกันรอก ซ้ายขวาตัวนี้ก็คือมี limit switch ระบบทด วิ่งซ้ายขวาก็คือเป็นซ้ายขวาก็คือเกียร์เนี่ยจะเป็น spur gear แล้วก็อัตราใช้งานต่อเนื่องอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ดี ครับ กระแสไฟก็เป็นกระแสไฟสามเฟสเป็นไฟฟ้าโรงงานนะ และก็สวิตช์ control นะครับของเราก็คือจะเป็นสอง step หกปุ่มบวก Emergency นะครับผม ก็ความยาวของสาย control ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานของลูกค้า แต่ถ้าเป็น standard ก็ยกถึง สิบสอง เมตร แล้วก็ มีสาย control มาให้ สิบสอง เมตร แล้วก็ตัวสาย control เองเนี่ยก็จะมีตัวสลิงแนบข้างมาให้นะครับ เพื่อป้องกันการขาดในของตัวสาย control เองนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับผมก็ จะเป็นประโยชน์หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจในสินค้าของบริษัทไทยเครนคิทเราเองเนี่ยก็คือลูกค้าเองสามารถ เข้ามานะครับผมเยี่ยมชมสินค้า ในเว็บไซต์ของเราได้นะครับผม ก็เข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเครนคิท ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับผมหรือว่า สายด่วนก็คือฝ่ายขายผมโดยตรงนะครับผมที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด อีเมล pc dot thaicranekits at gmail dot com นะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของทางบริษัทไทยเครนคิทเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับผมของทางบริษัทเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะอัพมาต่อต่อเนื่องนะครับผมมีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ